สวัสดีค่ะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ พามาชมนะคะในส่วนของตัวรุ่นปากกา Pentel นะคะ ก็ปากกา Pentel นะคะเป็นปากกาสัญชาติญี่ปุ่นนะคะ ก็ในส่วนของตัวบางรุ่นนะคะสำหรับตอนนี้นะคะก็จะเป็น Made in ไต้หวันนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของพวกปากกาโลหะต่างๆนะคะ อย่างรุ่นตัวนี้นะคะจะเป็นตัว ปากกาโลหะนะคะ เป็นตัวโลหะทั้งด้ามนะคะ เป็นลูกลื่นอ่ารหัสของเขาคือ บี แปดหนึ่งหนึ่ง นะคะ ดับเบิลยู ซี อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูกัน ก็อย่างตรงนี้จะมีเขียนชื่อ บี แปดหนึ่งหนึ่ง ดับเบิลยู ซี นะคะ ก็ บี แปดหนึ่งหนึ่ง ก็คือหมายถึงตัวปากกาลูกลื่นนะคะ แล้วก็สำหรับตัว W ก็คือ Rice แต่ว่าในสีของ Pentel เนี่ยเขาไม่มีด้ามสีขาวเนาะ ก็จะเป็นสีออกงาช้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ นี้ สีจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ตัว ปากกาของลูกลื่นนะคะ Pentel เนี่ยจะให้มาพร้อมกล่องหนังสำหรับตัวนี้อ่ะก็มาเป็นกล่องหนังปกตินะคะที่เคยเห็นนะคะ กล่องหนังของ Pentel จะมีทั้งสีแดงแล้วก็สีดำนะคะ สีแดงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ด้านในก็จะปูด้วยผ้าอ่า เป็นออกเงาๆแบบนี้นะคะ ตัดด้วยอะไหล่แดงเป็นริบบิ้น แล้วก็ตัวสกินตัวนี้นะคะ โลโก้ก็จะเป็นสีแดง สำหรับในส่วนของ body กล่องหนังนะคะ ก็จะมีทั้งตัวแดงแล้วก็ดำนะคะ แล้วก็ตัวในส่วนกล่องตัวนี้อ่าสีแดงจะเป็นสกรีนออกเงินๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าตัวนี้เป็นตัวด้ามโลหะ ตัวนี้นะคะสีรุ่นนี้นะคะก็มีทำออกมาค่อนข้างหลายสีมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้เป็นสีงาช้างนะคะ ตรงนี้จะมีคำว่าสกรีนคำว่า Pentel ตัวข้อต่อตัวหมุนนะคะก็ทำจากโลหะ อ่าอย่างดีแบบนี้นะคะ เป็นลวดลายเล็กน้อยนะคะ เป็นคล้ายๆลายกากบาทเนาะ เวลาที่เราตัว twist ตัวนี้นะคะ ใช้หมุนแบบนี้ เพื่อที่จะให้หัวปากกาออกมา เวลาที่เราหมุนเก็บ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กลไกการใช้งานเป็นการแบบหมุน twist อย่างนี้นะคะ อ่าเราก็สามารถเก็บหัวได้ แหนบเป็นสีโครมเงินนะคะ เราสามารถที่จะซื้อใช้เองหรือเป็นของขวัญได้นะคะสำหรับ รุ่นพวกปากกาโลหะแบรนด์ต่างๆเนี่ยนะคะ สามารถที่จะทำชื่อได้อย่างตัวนี้นะคะ เวลาที่เราเลเซอร์ชื่อออกมา จะได้สีออกเงินๆค่อนข้างที่จะดูสวยมาก อย่างลักษณะตัวอย่างตัวด้ามนี้นะคะ ก็จะเป็นชื่อเล่นตามด้วยนามสกุลชื่อจริงนะคะ เราสามารถเลือกหนึ่งนะคะ ชื่อที่เราจะสกรีนเองได้ ชื่อที่เราจะใส่ลงไปนะคะ เป็นเลเซอร์เองได้นะคะ จะใส่เป็นชื่อเล่น ชื่อจริง นามสกุลเต็ม นามสกุลย่อ ก็สามารถทำได้หมดนะคะ หรือว่าจะเป็นข้อความ keyword อย่างเช่น Happy Birthday นะคะ Happy New Year หรือว่าพวก Valentine Days ก็ทำได้เช่นเดียวกัน คราวนี้เราลองมาดูในส่วนของตัวหมึกกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะมาเป็นหมึก ลูกลื่นสำหรับ Pentel นะคะ เขาจะใช้เป็นตัว Pentel ลูกลื่นนะคะ เนี่ยตัวน้ำหมึกของเขาจะเป็น Made in ไต้หวัน อ่าสำหรับตัวนี้แถมมาเป็นหมึกน้ำเงินนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรารีวิวอย่างละเอียดนะคะสำหรับตัวลูกลื่นสีงาช้างตัวนี้นะคะวันนี้ Pentel รุ่นนี้นะคะ นอกจากใช้ตัวปากกาน้ำหมึกนะคะของ Pentel นะคะ เราสามารถใช้น้ำหมึกอื่นเทียบเท่าได้นะคะ เดี๋ยวลองให้ดูนะ ก็เดี๋ยวตัวแบรนด์แรกก่อนนะคะ ก็จะมีในส่วนของ Parker อ่า Parker เนี่ยสำหรับลูกลื่นนะคะ Parker เขาจะใช้ได้ทั้งที่เป็นลูกลื่นแล้วก็เจลนะคะ ลูกลื่นของ Parker ก็มีทั้งสีน้ำเงินแล้วก็สีดำ เจลก็เช่นเดียวกันนะคะ พอดีวันนี้ไม่ได้เอาสีน้ำเงินมานะคะ มีทั้งตัวน้ำเงินแล้วก็ตัวดำนะคะ แล้วก็ขนาดของตัวขนาดตัวหมึกเขานะคะ ก็จะมี M นะคะที่เป็นในส่วนของประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ แล้วก็มี F ก็คือไซส์เล็ก ศูนย์จุดห้า นะคะ สำหรับเจลก็จะมีทั้ง ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ด เช่นเดียวกัน อันนี้คือใส่ลงไปได้ เดี๋ยวเราลอง test ดู เดี๋ยวเรา test แล้วก็เขียนพร้อมกันเนาะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะที่สามารถทำใส่ได้ก็คือตัว Rotting ตัวนี้นะคะ Rotting ก็สามารถใช้หมึกตัวนี้ได้เช่นเดียวกัน โอเค แล้วก็เป็นอะไร อีกแบรนด์หนึ่งนะคะ จะเป็นตัวหมึกของ Artifact หมึก Artifact ตัวนี้ อ่า ก็จะมีตัวสีทางน้ำเงินได้ ดำได้นะคะ Artifact ก็จะเป็นตัวน้ำหมึกที่ made in เยอรมันนะคะ สำหรับ Parker ก็จะเป็น made in ฝรั่งเศสนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองมา test กันนะคะว่า เดี๋ยวจะลองเขียน test อ่า เคสน้ำหมึกดูนะคะ โอเค อ่า อันนี้เราลองมาดูนะว่ามีไซส์ไหนบ้าง โอเค นะคะ ก็หมึกนะคะที่เทียบเท่าใช้ด้วยกันได้นะคะ ก็จะมีทั้งตัว Artifact Parker Rotting Pentel นะคะ เจล Parker ขนาดกับสีสันความสดใสนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นลูกลื่นทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สามแบรนด์นะคะ เป็น Parker จริงๆมีจะมี Rotting ด้วยนะ Artifact Parker Rotting Pentel นะคะ ที่เป็นลูกลื่นนะคะ สามารถใช้หมึกร่วมกันได้เลย เนี่ยเดี๋ยวเราลอง test ดูเอา Parker เจล ลองใส่เข้าไปในส่วนของตัว Pentel ดู เห็นไหม ก็จะหมุนด้วยกันได้พอดีเลยนะคะ อ่า นี่นะคะ ใช้ได้ปกติ อันนี้เป็น Rotting นะคะ อ่า Rotting เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เวลาที่ใครนะคะ อ่า เลือกซื้อตัวรุ่นนี้ไปนะคะ เราก็เวลาหมึกหมดนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้เลยนะคะ จะใช้ Pentel แบบเดิมนะคะ หรือว่าถ้าเกิด Pentel เราหาของไม่ได้นะคะ เราจะใช้แบรนด์อื่นที่สามารถใช้งานด้วยกันได้ก็เช่นเดียวกัน อ่า อันนี้ Rotting นะคะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของขนาดความยาวตัวด้ามแล้วก็น้ำหนักกันบ้างนะคะ สีงาช้างเนี่ยจะไม่ใช่สีขาวนะคะ ก็จะสีออกเอ่อขาวเหลืองนวลๆแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าสีงาช้าง โอเค ขนาดน้ำหนักนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ ปากกาลูกลื่น Pentel ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กรัมนะคะสำหรับตัวน้ำหนักของเขา แล้วก็ในส่วนของขนาดความกว้างของตัวปากกานะคะ อยู่ที่ เก้าจุดหก มิลนะคะสำหรับตัวนี้สำหรับความยาวตัวด้ามนะคะ สิบสามจุดสองแปด นะคะ เซนติเมตร อ่า เพราะฉะนั้นก็ในสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นตัว Pentel บี แปด หนึ่ง หนึ่ง ดับเบิลยู นะคะ ก็เป็นตัวปากกาลูกลื่นนะคะ สีขาวงาช้างนะคะ ก็สำหรับใครที่มองหาสีนี้รุ่นนี้อยู่นะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ ธิดาแล้วก็ทีมงานปากกา penbrandname นะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ